สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมาเก็บผักป่ากินกันค่ะมื้อนี้ นี่ Siberian Spring Beauty เด้อค่ะ ผักปังฝรั่งค่ะพี่น้องนี่ แซ่บเด้อค่ะนี่ รสชาติคือผักปังนี่ล่ะ จูลี่เอาไปต้มจืดเด้อค่ะ สิเอาไปต้มจืดใส่หมูสับแซ่บค่ะพี่น้องนี่ ผักปัง ผักปังเนาะค่ะเนาะ นี่ซุ้มน้อยๆกำลังสิขึ้นมาอีกอยู่ค่ะนี่ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวจูลี่สิพาไปหาเก็บผักป่าค่ะเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ เห็ดเฮาไว้แล้วเฮาก็กิน หากินผักกินหญ้าไปค่ะพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะเนาะ ไป จักสิพ้ออีหยังแน่เด้อมื้อนี้ ที่แน่ๆก็ได้ผักปังฝรั่งนี่กำหนึ่งแล้วค่ะ นี่ เลาะไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ ต้นนี้ก็งามเทิงนี่ ใบใหญ่ๆนี่ นี่ Siberian Spring Beauty เด้อค่ะ นี่ อันนี้สิคนละชนิดกับผักลืมผัวเด้อค่ะพี่น้องนี่ ได้เกือบพอกำแล้วค่ะ ซุมมื้อนี้คล้ายๆกับผักเสี้ยนฝรั่ง แต่บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องนี่ เนี่ย คือผักเสี้ยนฝรั่งที่จูลี่เห็นทางยุโรปเพิ่นเก็บกันเนาะ ทางอื่นเพิ่นก็เก็บกันคือกันล่ะค่ะ อยู่อเมริกานี่ แต่ว่าทางบ้านจูลี่ บ่แม่นทาง อยู่บ้านจูลี่บ่มีเด้อค่ะเด้อ ผักเสี้ยนฝรั่งนี่ อันนี้จูลี่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆว่ามันคือกันค่ะ แต่ว่าบ่แม่นค่ะ นี่ นี่ คนละอย่างค่ะ คนละอย่าง จูลี่แนมหาผักปังฝรั่งอยู่ค่ะ พ้ออันนี้ก็เลยถ่ายให้เบิ่งค่ะ คล้ายๆผักเสี้ยน แต่บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ นี่ พ้อ Siberian Spring Beauty อีกกอหนึ่งแล้วค่ะ นี่ ช่วงนี้บ่มีเห็ดกิน เฮาก็กินผักป่าไปค่ะ แนวกินบ่อึด <laughs> คันรู้จักหาพี่น้องบ่อดตายค่ะ นี่ เนาะค่ะเนาะ มา ไปๆ มาๆ สิได้พอแกงแล้วล่ะนี่ แกงน้อยหนึ่ง ได้ถ้วยหนึ่งน้อยๆ อยู่ค่ะนี่ แกงใส่อันหมูสับค่ะ แซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่เด้อค่ะ ลักษณะดอก ลักษณะใบเขาก็สิประมาณเนี้ยค่ะ นี่ อันนี้ดอกเขาค่ะ ดอกเขา นี่ นี่ใบเขา ได้พอได้กินอยู่ดอกค่ะ ว่าไปแล้วก็ได้ พอแล้วอยู่ ต้นนี้หัวก็สิขึ้นบ่ทันใหญ่ค่ะนี่ กอนี่ กอนี่บ่ทันใหญ่ ได้กำหนึ่งอยู่ดอกค่ะพี่น้องนี่ พอแล้วอยู่ค่ะ พออิ่มอยู่ นี่ เอาไปล้าง ไปล้างแล้วก็เอาไปต้มจืดเนาะค่ะเนาะ ไปๆมาๆก็ พอแล้วอยู่ค่ะนี่ ไปๆมาๆก็ได้ หม้อได้ถ้วยน้อยหนึ่งอยู่ค่ะได้แกงหนึ่งอยู่ ได้ต้มจืดถ้วยหนึ่งอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ค่ะ มื้อนี้หากิน ผักป่าเด้อค่ะเด้อ เห็ดไว้แล้วเราก็กินผักป่าค่ะตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ ลมก็เป็นสีมาแล้วล่ะค่ะลมก็ได้ ว่า รายงานอากาศว่ามื้ออื่นนี่ล่ะฝนสิตกค่ะ มื้อนี้จุลี่ก็เลยฟ้าวออกรออยู่มื้อวานนี่ก็ตกเด้อค่ะมื้อวานนี่ตกอยู่ มื้อวานนี่รินๆค่ะ มื้อนี้บ่ตกเป็นมีแดด แล้วก็รายงานอากาศว่ามื้ออื่นสิตกค่ะจุลี่เลย พาพี่น้องออก เลาะได้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแกงจืดกินก่อนค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย